มาจ้ามาจ้าสวัสดีทุกคนครับ เพื่อนเพื่อน TikTok และ YouTube วันนี้มีรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะ อันนี้เป็นตัวนำนำฤกษ์นะครับ มาให้ดูนะกล่องสีฟ้า หน้ากล่องสวยนะครับ เป็นพัดยศนะครับ อันนี้ยานะนี่ลงยา นี่ลงยา พับเขาให้ นี่จ้าอาปาก้านะครับ อันนี้เป็นลงยานะ ไม่ได้ปะฉลุนะครับ ก็จะปั๊มนะครับ องค์หลวงพ่อเป็นหน้ากากนะครับ แต่อันนี้เลขสวยนะ ผมเลือกมานะครับ สี่เก้าเก้าเก้านะ นำฤกษ์นำฤกษ์ขอบฟ้า หน้ากากนวะมั้งนะครับ วางก่อน อีกองค์หนึ่งเป็นปะฉลุนะฮะ อันนี้ก็หายากกันหน่อยนะครับ อันนี้ขอบม่วงวันเสาร์ยังไงล่ะ ยังไม่ได้แกะซองเลย สักครู่สักครู่ มาแกะเขาหน่อย พับเขาให้ อันนี้ของป๋องนะครับ ป๋องจัดสร้างนะ นำฤกษ์นะ อีกไม่กี่วันก็น่าจะออกชุดลุ้นแล้วนะครับ อ่า นี่ อันนี้ปะฉลุนะครับ ลงยา สวยงาม นำฤกษ์เช่นกันนะครับ นี่ขอบนะ ขอบ ขอบทองทิพย์นะครับ หลังอัปปาก้า นะ สามหนึ่งสองแปด นำฤกษ์นำฤกษ์นะ ข้างหลังเหมือนกันไหม เป็นรูปทองกับพัดยศ เหมือนกันนะครับ ทองกับพัดเหมือนกัน อ่ะ อันนี้จะมีนี่ฉลุซูมกันหน่อยนะครับ จะเห็นว่า อ่า มีการนี่ก็เป็นหน้ากากเหมือนกันนะครับ ใส่มา อ่า รุ่นนี้ดังนะครับ ฝากไว้ด้วย